สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ครับที่สำเริงจะกำการ take off ร่มแรกครับไปแล้วฮะสวยงามครับ ไปแล้วไปแล้วเร่งเครื่องไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โหมีเอียงซ้ายนิดหน่อยครับแต่ก็เอาตัวรอดได้นะครับไม่มีปัญหาครับ ฝีมืออยู่แล้วครับไปแล้วพี่สำเริงคนที่2ครับตาชิดนะฮะ เนี่ยกำลังจะ take off ครับ มาดูกันนะครับ ไปแล้วขยี้เครื่องนิดหน่อยครับไปแล้วฮะขยี้เครื่องแล้ว ยอมขยี้เครื่องโอ้โหมีโดดขึ้นนะครับ เอาตัวรอดได้ไม่สุดนะครับไปแล้วฮะ คนที่2ครับตาชิดนะครับ ต่อมาดูที่โปรเล็กคนที่3 take off ครับ ไปแล้วฮะไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วเป็นไงเป็นไงไปแล้วโอ้โหมีเกือบสุดนะ มีเกือบสุดเช่นกันนะครับไปแล้วแต่เอาตัวรอดได้ครับไปแล้วฮะ สวยงามสวยงาม ครับ ถัดมาดูร่มที่4นะฮะ นุพลาพาเพลินไปแล้วฮะไปแล้วครับขยี้เครื่องไปแล้วอัดเครื่องไปแล้วโอ้โหดีดตัวขึ้นไปเหมือนเช่นเคยนะฮะ ไปแล้วสวยงามครับ นี่ฮะ สักพักเราก็บินข้ามมอเตอร์เวย์มานะครับข้างหน้าเราไปทางกรุงเทพครับเข้ากรุงเทพนะครับ ข้างหน้าเราก็เป็นนิคมอุตสาหกรรมเวโกนะฮะ นี่ฮะเราก็จะเห็นภาพ ด้านบนนี่เป็นร่มของพิชิตนะครับนี่ข้างล่างก็เป็นของอีโปเล็กนะฮะบินผ่านหน้ากล้องไปดาราหน้ากล้องนะฮะ อีโปเล็ก รอเลยนะฮะสีร่มนะครับ วันนี้เราจะเดินทางไปกันที่ตลาดคลองสวนร้อยปีนะครับเป็นตลาดเก่าแก่ของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันว่าระหว่างทางเราผ่านอะไรบ้างนะครับ นี่เราก็กำลังเดินทางไปกันทั้งหมด4ร่มนะครับ ข้างบนนู้นก็น่าจะเป็นของพี่สำเริงนะฮะ3ล้อนะครับ ตอนนี้กำลังผ่านเสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับ กำลังบินข้ามไปนะฮะ ใช้ เวลาน่าจะไม่เกิน20นาทีครับเพราะว่าห่างจากสนามเรานะครับ ระยะทางก็ประมาณสัก10 กว่ากิโลนะครับ จากสนามไป ตลาดคลองสวนร้อยปีนะฮะ นี่ครับกำลังข้ามเสาไฟฟ้าแรงสูงไปนะครับ ก็จะเห็นท้องนาบางส่วนก็เกี่ยวข้าวไปแล้วนะครับ บางแปลงก็ยังไม่ได้เกี่ยวนะครับก็รอเกี่ยวอยู่นะครับ ก็จะบินผ่านนะครับ บ่อกุ้งนะครับของชาวนาที่นี่นะครับ ก็มีการเลี้ยงกุ้งเยอะแถวๆนี้นะครับ เลี้ยงปลานะฮะมีหมดเลยนะครับ นี่ ครับนี่ก็จะเป็นตลาดร้อยปี นะครับคลองสวนร้อยปีนะครับข้างหน้าเรานะครับ สักครู่ก็จะถึงแล้วใกล้ถึงแล้วนะครับ เนี่ยแล้วก็บินข้ามถนนมาก่อนนะครับ เป็นถนนที่ตัดใหม่ครับซึ่งถนนจะทะลุไปทางลาดกระบังแล้วก็เข้าไปทางเส้น เข้าไปทางในเมืองฉะเชิงเทราได้นะครับขวามืออันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศตลาดคลองสวนร้อยปีนะครับริมคลองนะฮะก็จะเห็นหลังคาเป็นสังกะสีสีน้ำตาลนี่ก็เป็นภาพ ตลาดนะครับนี่ฮะ สไตล์วินเทจครับตลาดคลองสวนร้อยปีนะครับเป็นตลาดเก่าแก่ของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ใครที่ยังไม่เคยมาก็มาเที่ยวได้นะครับนี่ฮะสวยงามนะครับ ริมคลองนะฮะ มีของกินของใช้นะครับมีของที่ระลึกด้วยนะฮะมี ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นตลาดเก่าแก่ของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ นี่ครับเป็นท้องทุ่งนาครับบินมาสักพักนึงก็ถึงท้องทุ่งนาที่ เขาได้ เก็บเกี่ยวไปแล้วแล้วก็ปรับหน้าดินหว่านข้าวแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นบางแปลงนะฮะ นี่ฮะ ที่กว้างมากครับแถวนี้นะครับ ใกล้ๆกันก็มี ที่แปลงข้าวที่ยังไม่ได้เกี่ยวนะครับผมก็บิน low pass เล่นนะเพื่อให้ ชมบรรยากาศ อากาศมันสดชื่นดีนะครับสีเขียวๆนะฮะผ่อนคลายดีนะฮะ ตอนนี้กำลังบินกลับสนามกันนะครับ ผมก็ บินนำคนแรกนะครับ ก็กำลังจะข้ามมอเตอร์เวย์นะครับเพื่อกลับสนามนะครับ ข้างหน้าเราเห็นป้ายโฆษณาใหญ่ที่ตั้งอยู่ข้างมอเตอร์เวย์นะครับ ทางซ้ายมือแล้วก็ทางมอเตอร์เวย์ไปมุ่งหน้าไปทาง ชลบุรีนะครับ ข้างหน้าเราก็เป็นนิคมอุตสาหกรรมเวโกนะครับ กำลังจะข้ามมอเตอร์เวย์นะครับโน่นนะฮะซ้ายมือ มุ่งหน้าไปทางชลบุรีนะครับ ข้างหน้าเรานู่นก็จะเห็นสนาม ที่เรา take off กันมานะครับ นี่ข้างล่าง ถนนมอเตอร์เวย์นะครับ มุ่งหน้าชลบุรีนะครับพี่สำเริงนะครับ landing แล้วฮะสวยงามครับสวยงามสวยงามครับ landing คนแรกนะครับ โอเคสวยงามครับผ่านไปแล้วต่อมาพี่โปเล็กคนสองครับโอ้โหครับขายาวๆมาเลยฮะนี่ฮะไม่มีภาพกีฬามันให้ดูนะพี่โปเล็ก หาภาพกีฬามันยากเลยครับตอนนี้ครับลงสวยงามทุกรอบนะครับ สวยงามสวยงามถัดมาเป็นนุพลาพาเพลินครับ โอเค landing มาแล้วครับสไตล์เดิมๆฮะมาแล้วสวยงามครับ โอเคทริปสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีก่อนนะครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ